คุณผู้ชมวันนี้จะรีวิวอาหารสั่งผ่านแอป Delivery ครับวันนี้วันที่8 มิถุนายนนะครับ พอดีเราเห็นโปรโมชั่น LM50 นะครับลด 50% กลับมาใช้ได้อีกครั้งแต่ว่าเขาจะรันเป็นชั่วโมงนะครับชั่วโมงก็จะลดตั้งแต่ 20% ไปเรื่อยถึง 35% แต่ว่านะครับ เราเห็นเพจ ที่ชื่อว่าเคยกินหรือเปล่ามาบอกว่าบอกโปรให้นะครับว่า ทุกๆ 15.00 ถึง 15.59 น.เนี่ย LM50 จะใช้ได้สูงสุดเลยคือ 50% สูงสุดไม่เกิน 50 บาท ลดได้สูงสุดเราเลยใช้เวลานี้ครับวันนี้ถ้าสนใจสั่งซื้อร้านที่ชื่อว่าร้านอะไรล่ะเนี่ย ผัดเผ็ด ณ บ้านคุณแม่อุดมสุข 49 ครับ ร้านนี้ราคาแพงมากนะครับแพงมันจะมีร้านอาหารป่าอยู่2ร้านที่ซอยเพิ่งมี50กับอุดมสุข 43เพิ่งมี50นี่แพงกว่าร้านนี้อีกแล้วก็เลยลองทดลองสั่งร้านนี้ดูก่อนนะครับ อาหารป่าเขาจะมีปลาไหลนกกบ นะครับกวางนะครับ อะไรพวกเนี้ยนะครับ วันนี้เราอยากกินปลาไหลครับเราสั่งนี่ครับผัดเผ็ดปลาไหลราดข้าวราคาแรงนะครับ89 บาท แถมค่าส่งก็ยังแรงนะครับค่าส่งนี่ขนาดเลือกส่งถูกสุดนะต้องเสียส่งเอง1 บาทครับใช้โค้ดส่วนลด 50% ไปจ่าย 4550 ครับ คิดแล้วนะครับ เรามาดูครับนั่นเป็นยังไงดูนะฮะรีวิวร้านทั้งหมดฮะมีหลายอย่างในภาพดูดีนะฮะ เห็นไหมครับโอ้โห ดูฝีมือถึงขั้นดูอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ มีหลายอย่างนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูครับของจริงมันหน้าตาเป็นยังไงครับได้มาแล้วนะครับ เป็นอย่างไร นี่นะครับได้มาแล้วนี่นะฮะ เป็นกล่องแบบนี้ฮะกล่องมันไม่สนิทเท่าไหร่นะฮะมาก็เผยเผยนะฮะเนี่ยไม่ได้ล็อกไม่สนิทอะไรเลยนะฮะหนังติ๊กรัดสักอันก็ไม่มี นะครับดูสิข้าว นะข้าวมาแค่นี้ รู้แพงใส่ข้าวแน่นๆเต็มกล่องนะก็ได้นะฮะข้าวมาแค่นี้ผัดดูครับผัดแค่นี้ ปลาไหลประมาณ10 แว่นนะฮะ10 แว่นนิดๆนะฮะนี่จะให้ดู ใส่มันน้อยมากฮะ เนี่ยดูสิผัดเผ็ดของเขาเหรอหรือผัดกระชายครับ เห็นไหมครับ มีพริกไทยอ่อนอยู่แค่นี้ช่อหนึ่ง แล้วก็มีปลาไหลนะฮะ พริกสดเล็กๆหั่นมาครับปลาไหลที่ดูแว่นครับนะฮะ เนี่ยแค่นี้ครับ89 บาทโอ้ยราคารุนแรงไปไหมเนี่ย นะครับผมว่าครั้งเดียวคงจะพอเพียงนะครับสำหรับร้านนี้ ถ้ารสชาติอร่อยก็ว่าไปอย่างครับอันนี้นะฮะสั่งเผ็ดได้เผ็ดแต่เหมือนไม่ได้ปรุง เหมือนไม่ได้ปรุงครับคือเผ็ดอย่างเดียวครับไม่มีรสชาติเลยครับเค็มไม่มีเลย นะฮะปรุงหรือเปล่าครับ เหมือนไม่ได้ปรุงอะไรเลยครับเผ็ดแต่จืดไม่มีรสชาติเลยเลยครับไม่ออกไปทางเค็มนิดๆหรืออะไรเลยฮะจืดแล้วก็เผ็ดแค่นั้นไม่มีอะไรเลยรสชาติ โอ้ตายแล้วนะฮะเนี่ยคือผู้ชมพิจารณาดูนะครับผัดเผ็ด ณ บ้านคุณแม่ซอยอุดมสุข 43 ครับ คุ้มค่าคุ้มราคาไหมครับราคาเต็ม89 บาทซื้อมาลด 50% ครับเหลือ 44.50 เสียค่าส่งอีกบาทนึงครับ คิดแล้วนะครับ ยังเสียดายก้าตังเลยครับซื้อร้านอื่นนะครับ ซื้ออย่างอื่นนะฮะน่าจะอร่อยกว่านี้เยอะเลย นะครับ เข้าใจครับวัตถุดิบแพงปลาไหลนะครับ คลองเตยราคาโลกิโลละ180ถึง220นะครับ แต่ใส่มานี่ฮะประมาณ10แว่นไม่ถึงขีดแล้วครับ แต่ใส่กระชายเป็นขีดครับ ดูสิครับ เผ็ดเผ็ดจริง แต่ไม่ได้เผ็ดมากมายฮะแล้วก็ไม่ได้ปรุงรสชาติเลยไงเผ็ดแต่จืด มีรสเผ็ดจืดครับ ไม่มีเค็มไม่มีตัดเค็มตัดอะไรปลาล่ำปลาล่ำเลยครับผัดเผ็ดตรงไหนอะหรือว่าชื่อผัดเผ็ดคือเผ็ดอย่างเดียวมันต้องมีเค็มๆมันๆเค็มๆใส่น้ำมันหอยใส่ซอสปรุงรสน้ำสักนิดนึงซอสถั่วเหลืองนะครับแล้วก็น้ำปลานิดนึงก็ยังดีนะครับรสดีสักหน่อยอะไรเงี้ย มาจืดชืดครับ และคิดว่าตัวเองทำอร่อยนักหรือนะครับ ให้มาแค่นี้ครับน้ำปลาพริกน้ำปลาสักถุงยังไม่มีเลย ผัดเผ็ด ณ บ้านคุณแม่ซอยอุดมสุข 43นะครับน้ำปลาสักถุงยังงกเลยครับน้ำปลาพริกสักถุงยังไม่มีเลยคิดตัวเองทำอร่อยคนต้องกินรสชาตินี้หรืออย่างไร นะครับคุณผู้ชมพิจารณาดูแล้วกันนะครับคุ้มค่าคุ้มราคาไหมกล่องนี้ 89 บาท อันนี้ลด 50% เหลือ 44 50 นะครับ ยังคิดแล้วคิดอีกเลยครับเสียดายเงินนะครับ อร่อยก็ว่าไปอย่างไม่ได้เรื่องเลยนะฮะร้านไหนดีเราก็อวย ร้านไหนห่วยเราก็ด่าเพราะเราเสียตังค์ซื้อมากินเองนะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับชมนะครับร้านรับชมของเรานะครับ Rider Review เรามีทั้ง YouTube และ Facebook นะครับ ติดตามรับชมกันได้เราจะสรรหาร้านอาหารทั่วไปไม่ใช่ร้านรถยนต์นะครับ ที่เขารีวิวกัน 5 ดาวหรือกี่ดาวอะไรพวกนี้นะครับเพราะว่าร้านพวกนั้นเป็นมาตรฐานอยู่แล้ว แล้วมันก็แพงเวอร์เราไม่สามารถที่จะกินได้ทุกวันนะครับธรรมดาทั่วไปเราจะหาร้านบ้านๆธรรมดาทั่วไป แล้วก็ไม่ใช่พวกร้านแฟรนไชส์ร้านพวกนี้เพราะเขาจะมีมาตรฐานด้วยอุตสาหกรรมเขาอยู่แล้วครับเอาไปร้านบ้านๆมาอุดหนุนกันนะครับดูว่าเป็นยังไง ร้านนี้คุณผู้ชมคิดดูครับคุ้มค่าคุ้มค่าไหมสำหรับผมครั้งเดียวพอครับ89 บาท ผัดเผ็ดปลาไหลและรสชาติ จืดชืดอย่างนี้นะฮะไม่ได้เรื่องอย่างรุนแรง ผัดเผ็ด ณ บ้านคุณแม่ ซอยอุดมสุข 43 ขอบายครั้งเดียวพอครับ ขอบคุณที่ตามรับชมครับ Rider Review ร้านไหนดีเราก็อวย ร้านไหนห่วยเราก็ด่าเพราะเราเสียตังค์ซื้อมากินเอง